สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยผลไม้น่ากินกันนะคะ วันนี้ครูสุมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆท่องค่ะ เดี๋ยวเราไปท่องพร้อมๆกันเลยนะคะ ผลไม้ของไทย ใครๆก็ชอบ ทั้งหวานทั้งกรอบ ชอบกันหนักหนา ฝรั่งมังคุด ละมุดพุทรา อีกทั้งน้อยนา หนูจ๋าน่าทาน เดี๋ยวเด็กๆมาท่องพร้อมๆคุณครูทีละวรรคนะคะ ผลไม้ของไทย ใครๆก็ชอบ ทั้งหวานทั้งกรอบ ชอบกันหนักหนา ฝรั่งมังคุด ละมุดพุทรา อีกทั้งน้อยนา หนูจ๋าน่าทาน เป็นยังไงคะ เด็กๆท่องกันได้ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกท่องและถ่ายคลิปวิดีโอ มาให้คุณครูสุดูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย